มาแล้วจ้า มาแล้วเพิ่นไปธุระมากันแล้วพี่น้อง มากันแล้ว มากันแล้วดูน้องอ้วน <laughs> น้องอ้วนอยู่ข้างหลัง เพิ่งออกไปนั่งได้พี่น้อง นั่งตอนที่เขามานานล่ะ คิดว่าได้นะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว นั่งลง เอาเอา ทุกคนถึงที่หมาย
คงคง
เออทองมีแลนฮับแล้วพุ่นล่ะ เออ พากันได้หยังบุ ไอ้บอลน่ะ ได้หยังบุพุ่นล่ะ
ที่เขาไม่ใกล้ใกล้หมาไม่ได้ด้วยน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูไปไหนมาคะ
เอามีค่ะ
เออ กัดดักเลยทองมีกัดดักเลย อะไร ทองมีมันดีใจมันแล่นครับ
ไปลงไป
อืม
ไม่ต้องไหน
ร้อนไม่สบายแล้วแต่เรา แดด ใช่ไหมคะ
เด เด็กค่ะ
แม่ไปซื้อสีไปซื้อสีเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปค่ะ
เอาคุยกัน
พี่สุไปใส่
สาวตุนนี่เด้สาวตุนน่ะ
ไปเที่ยว
อุ้ยสวยได้อพุ่นล่ะจ้าพุ่นล่ะ
ไปมันขึ้นนี่กันไหม
ไปว่าไปเป็นหางเครื่องมา
ไปบ่ ไปแม่
มันดีแล้วเว้ย
นี่นี่สิไปเป็นหางเคียงพี่น้อง
ในคนหาร้อยวันนี้
พุ่นน่ะ หางเคียงสาวน้อยเอาไปสมัครหางเคียงสาวน้อยพี่น้องเป็นตาบ่น้อยกั้นเป็นยังไงได้เบิ่งก่อน ลมพัดตึง พัดตึง
เราจะไปหางานเรียนรอดมาดิ
อืม
โห ว่าง่าย เอามีตังค์ไปไหนหรอ ไม่มีตังค์
มื้อนี้คือสิบ่เฮ็ดเอ็นส้มหมูส้มหยังแล้วเนาะ
บ่ได้ล้างล้างสิบโมงพุ่นละ
เหลือเหลือ
ติ
ล้าง
ไหน
เพราะว่าอัน
สิบโมงมีออเดอร์เข้ามาอยู่
อย่างไรนี่
อันน้องจ้าคันมีอันส้มหมูส้มเนื้อเอาหอน้อมน้าเตยมาย่างนะแพ็กแน่เด้อแม่ซั่น
ล้างล้างหมด เพราะว่าหน้าของเสีย เดี๋ยวซื้อย่างแล้วก็
อ่า
แล้วออเดอร์เข้ามากันเราไปซื้อ
ก็ อ่า ไปถึงไหนกัน
มาอยู่บ้านเราน่ะหมดเลย
สีเขียว
ไปถึงไหนกันน้องว่าน
เดี๋ยวนี้ก็มา
หนูไปถึงไหนคะ
ไม่หลับไม่รวยไม่ขาย
ภูเขียวค่ะ
เราไปขายดีไหมหนู
ได้อะไรหนูได้อะไร
มาหาหลับ
พี่บอลได้อะไร
ผู้บริสุทธิ์อยู่แถวบ้าน
ไม่ได้อย่างนึง
มาครับมาทำบ้าน
แล้วพี่มินหนูได้อะไรอ่ะพี่มินหนูอ่ะ
จะให้อยู่อยู่ดอกอยู่ก็ได้เลยนะจะให้
ไปกินข้าวมา ค่ะไม่มีผลไม้
ที่ทำให้การ
ไม่ได้
ภู
อยู่มาครับ
ไปตลาด
ภูเขียวไม่มีผลไม้
กล้วยกรอบ
อื่นไรเอา
ไปแจ้งข้ออยู่
เอาของแท้ส่งมาแล้วพูดเลยของแท้น่ะ
แค่รอรอ
เอา
เออ
มีสวนอยู่หลังบ้าน
ออนไลน์ท่านเขา
เออนั่นแหละของแท้มีเท่าไหร่เอาหมดเลยของแท้น่ะ <laughs> เอา
ไม่มีจะลืมซื้อไอ้นี่ให้ม้าเด้อ
นาอยู่นาอาศัยเมื่อเดี๋ยวอยู่นี่แหละไม่
อยากซื้อซองถุงซองให้ม้า
ไม่
อ่า อ่ะหน้ากับลานก็จะพากันเฮ็ดหยัง
เรียบ
สาวตูน นี่ไปเป็นหางเคียงได้อพี่น้องเป็นตาได้นั่นบ่เอ้ยหางเคียงเอาเดินเบิ่งข้างหน้ามายิ้มสวย
ลูกพาเมีย
ๆเอาไป
นะ
อ๋อใส่นี่
จะทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไร
ทำอะไรหรอโอ้น้องเสเฮ็ดพวงมาลัยเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดมาลัยโอ้เจ้าพวงมาลัยเจ้าจะลอยไปของใครกันแน่ บ่ละเว้ย <laughs> ช่วยด้วย แอดบอลรับไม่ได้ช่วยด้วย
เฮ้ยเราบูบูให้ฟ้า
สวยอย่างเลย
น้องว่านน้องว่านอย่าเพิ่งไปแกะ
ทำอะไร ไม่เรื่องนี้
มานั่งที่พี่หันหน้ามาหาพี่ตูนเลยเร็ว
ดี
เอาใส่เสื้อพี่อุ๋งอิงด้วย
หอมพอได้ไหมอ่ะ
โอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงโอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงโอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียง
อุ้ย คุกกี้อ่ะ
ไหนเบิ่งเนี่ยอีหยังเนี่ยเพื่อนอีหยังเนี่ย ลาบูบูมันแปลว่าอย่างเนี่ย
คุกกี้รับ
แล้วมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรเนี่ย
อยู่แถวบ้านนะบ้านกันมาแล้วก็มาที่ห้า
เป็นอะไร
มันเป็นแบบมันเป็นอะไรเขา
อยู่ทำอะไร
เขาว่าเป็นตุ๊กตานุ่มดูซิหรือคือเงินคือแท้
มันแตกเราสามารถ
หาหาหมอ
พอดีปะ
มีแต่หมอดีๆทั้งนั้นเดียว
มันมีหัว
ไปไม่รอพี่น้องไปได้แนวสิมาเฮ็ด ไอ้พวงมาลัยเนาะ น้องเตยสิได้ไปเฮ็ดพวงมาลัย โอ้เจ้าพวงมาลัย จะจะลอยไปคล้องใครกันแน่ จะรักใครชอบใครให้จริงแท้เอาให้แน่สักราย <laughs> เพลงเพลงพวงมาลัย
เราจะไปวันนี้หรือพรุ่งนี้ดี
แม่ไม่ต้องฟัง
ฮะ
ไปวันนี้หรือพรุ่งนี้ดี
โอ้
ฉันจะไปวันนี้หรือพรุ่งนี้
มื้ออื่นค่อยไปก็ได้ดอก แล้วแต่แล้วแต่ผู้สิไป
มาบ้านแล้วบอกให้ไปเฮ็ดงาน
แล้วแต่ผู้สิสะดวกไป
หาของจ้างให้ก็ไม่ไป
ไปมือไปมื้อนี้ก็ โอ้ยฮ้อนแล้ว แล้วแต่สิสะดวกไปไปวันใดก็ได้หมดแหละ
เดี๋ยวระวังรถนะ
โอ้ยจะทำพวงมาลัยเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ขอไปแลกด้วยเด้อ แลกไปแลกให้ด้วย
แล้วมันจะปักถึง
เราจะปัก
บ้านแม่ค้า
ไม่ได้ค่ะนี่พวงมาลัยของคุณพ่อ ตัดมาเด้อแลกให้ปักให้หน่อย
เข้าไปได้เดี๋ยวแม่สิไปส่งของให้น้องพร้อมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ของพ่อของเอาของพ่อ ของเอฟ
อืม
ซี ที่โอนมาเมื่อคืนนี้
อ๋อเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวทำให้พ่อไปด้วย ถ้าเราจะไปพรุ่งนี้
เรา
เราไปพรุ่งนี้ก็ได้
เอาไปมื้ออื่นก็ได้ดอกก็เอาไปเรายังค่อยคล้องให้เราหน้าเวทีด้วย
อืม
อ่าสิพากันเฮ็ดพวงมาลัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่ เนาะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยจ้าเด้อขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจจ้าขอบคุณหลายๆจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้าสวัสดีจ้า นี่หางเคียงเด้อพี่น้องหางเคียงในอนาคตเนี่ย หน่วยการได้อยู่พี่น้องหน่วยการได้อยู่เป็นตาเด้าดีอยู่ดอกลมพัดตึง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 รถพี่น้องนะ
อันนี้อันนี้เรา
สวัสดีจ้า
เราทำอย่างนี้ขึ้นมาเราไม่ค่อย